สวัสดีทุกท่านนะครับ เอาละหลังจากที่เราไม่ได้ อัพคลิปกันหลายคลิปเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวหลังจากคลิปล่าสุดเนี่ยนะฮะ ก็ซึ่งเป็น edifice นะครับ ก็หลังจากนี้ก็น่าจะเป็น edifice อีกประมาณสัก 3-4 คลิปนะครับ เผื่อว่าพอดีว่ามี edifice เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ก็เลยอยากจะทำการรีวิว ไม่อยากที่จะรีวิวเฉพาะ G-Shock Baby G อย่างเดียวนะครับ ก็อยากจะรีวิวให้มันครบทุกรุ่นนะฮะ เป็นแผนที่วางไว้ตั้งแต่ที่แรกตั้งแต่เริ่มทำการรีวิวนาฬิกาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับรายละเอียดของช่องจะเป็นการรีวิวนาฬิกาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นรีวิวกันเลยนะฮะสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับเป็นของ CASIO EDIFICE นะครับรุ่น EFR S107D นะครับ-1A นะฮะหลายท่านที่เป็นแฟน edifice น่าจะไม่คุ้นนะครับ เพราะว่านะครับรุ่นนี้ออกมาใหม่นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นอยู่ 2 จุดหลักๆด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องนะฮะ unboxing แล้วก็ไปคุยกันเลยว่ารายละเอียดน่าสนใจขนาดไหน ถึงจะตัดสินใจซื้อได้หรือเปล่านะฮะ เอาละตัวกล่องนะครับก็ยังเป็นกล่องแบบ edifice ปกตินะครับ ก็จะมีฝาครอบมาให้นะครับ แล้วก็จะมีกล่องเป็นกล่องกระดาษลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะก็เป็นปกตินะครับ ก็ถือว่าดูดีในระดับหนึ่งนะฮะ โอเค เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้ใช้ 5359 นะฮะ หรือว่า 5448 นะครับ User Guide เล่มนี้สามารถใช้ได้กับนาฬิกาที่ใช้เครื่อง 5359 แล้วก็ 5448 นะฮะ เอาละสาระสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเรือนกันนะครับ โอ้โห จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ อย่างหนึ่งนะครับว่าเห็นไหมว่าอะไรที่ต่างจากรุ่นอื่นๆ ก่อนหน้าที่ผ่านมานะครับ ปกติแล้วนะครับนาฬิกาที่เป็น stainless steel นะครับของทาง Casio เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ตัวเรือนจะค่อนข้างมีความหนามากๆนะฮะแต่รุ่นนี้นะครับจุดเด่นจุดแรกนะครับที่ผมบอกไปตะกี้นะครับ มีตัวเรือนที่ค่อนข้างบางมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ชอบนาฬิกาสายเหล็ก นะฮะแต่รู้สึกว่าถ้ามันหนาแล้วมันใส่ไม่สะดวกเนี่ยไปใส่สายยางซะดีกว่า ตอนนี้เนี่ยนาฬิกาสายเหล็กเนี่ยนะครับเขาผลิตออกมาให้ตอบโจทย์กับคนชอบนาฬิกาสายเหล็กแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเห็นแว็บแรกเนี่ยก็ ทรงเขาจะคล้ายๆกันกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ AP รุ่นหนึ่งที่เป็นสายเหล็กนะครับ แต่ตัว AP นี่จะเป็นหกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมผมไม่แน่ใจ แต่ว่าเรื่องของการดีไซน์ แล้วก็เรื่องของการลงรายละเอียดสีต่างๆ ค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค นี่คือจุดเด่นนะฮะ ซึ่งความบางณจุดนี้ที่ผมบอกเนี่ยนะฮะ ตัวเรือนเนี่ยมีความบางเพียงแค่ 8.3 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ 8.3 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างมีความบางมากๆนะฮะ เมื่อเทียบกับ edifice ที่ผ่านมานะครับ ส่วนตัวสายนะครับ ลักษณะ ของสายจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถือว่าเป็น the best นะครับ hit best เลยสายแบบนี้เนี่ยคือผู้ชายส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมขายมาเนี่ยชอบใส่สายแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวล็อกนะครับเป็นตัวล็อกแบบ 2 3 พับนะครับแต่ล็อกแบบกดเพียงครั้งเดียวกดคลิกก็อยู่เลยปั๊บเงี้ยอยู่เลยนะครับแล้วก็กดออกง่ายนะฮะแล้วก็ตัวสายนะครับแน่นอนให้มาค่อนข้างมีความยาวนะครับผมว่าน่าจะสักประมาณ25เซนติเมตรนะครับรวมตัวเรือนเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาตัดสายออกนะครับน้ำหนักก็จะเบาลงไปอีกบวกกับตัวเรือนที่บางลงสามารถที่จะใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกเลยทีเดียวนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามกันก่อนที่จะไปเข้ารายละเอียดอื่นๆนะฮะโอ้โห เมื่อกี้จุดเด่นจุดแรกนะครับตัวเรือนบางเพียง 8.3 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับจุดเด่นจุดที่2นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วใช่ไหมตัวนี้นะครับหน้าปัดนะครับหน้าปัดนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกนะครับที่ใช้วัสดุเป็น sapphire นะครับคริสตัล sapphire และเคลือบด้วยสารกันแสงสะท้อนเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองนาฬิกาในแดดจัดๆนะครับตัวนี้จะสามารถกันแสงสะท้อนได้ในระดับหนึ่งบอกงี้นะจากการใช้งานจริงๆได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ทั้ง 100% นะครับเพราะว่าตัวแสงเองเนี่ยบางครั้งมันก็จ้าเกินไปบางครั้งมันก็อ่อนเกินไปนะครับมันก็ไม่ได้ใช้งานได้เต็มที่ 100% แต่ว่าสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับคือเคลือบแสงสะท้อนได้จริงๆนะ คือสามารถกันแสงสะท้อนได้จริงๆนะสวยงามนะครับแล้วก็หมุดนะครับที่วางมาให้ดูสวยงามตรงนี้อาจจะไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรคืออาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องโครงสร้างด้านในนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใส่มามันก็จะดูธรรมดาเกินไปนะครับแล้วก็ตัวเม็ดมะยมนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของ Edifice นะครับมาให้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ นี่สำหรับใครข้อมือเล็กแน่นอนครับไม่ว่าข้อมือใหญ่ขนาดไหนผมว่า คือไม่ว่าน้ำหนักคุณจะขนาดไหนเนี่ยข้อมือขนาดนี้ไม่น่าจะมีนะฮะไม่น่าจะมีนะครับยังไงก็ต้องตัดทุกคนนะครับขายมาเนี่ยก็ต้องตัดทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝาด้านหลังกันนะครับฝาด้านหลังยังใช้เป็น stainless steel นะครับตัวนี้แหละครับเป็นคริสตัล sapphire นะครับแล้วก็ระดับกันน้ำลึกนะครับยังอยู่ที่100เมตรนะครับเหมือนเดิม water resist นะครับ100เมตรนะครับแล้วก็มีช่องบอกวันที่มาให้เป็นช่องเล็กๆด้านขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็เข็มเป็นแบบวินาทีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพรายน้ำของตัวเข็มกันนะครับ นี่นะครับ ถือว่าไม่เยอะเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังดีนะครับกำลังดีนะครับ โอเคนะครับอย่างที่เห็นเนาะแล้วก็วัสดุตัวเรือนนะครับทั้งสายและกรอบตรงนี้ยังใช้เป็น stainless steel อยู่นะครับยกเว้นตัวคริสตัล sapphire ที่ประดับมาตรงหน้าปัดอย่างที่บอกไปทีแรกนั่นเองนั่นคือ2จุดเด่นหลักๆจุดเด่นหลักๆของ Edifice รุ่นนี้นะครับ1นะครับตัวเรือนบางนะฮะตัวเรือนค่อนข้างบางเพียงแค่ 8.3 มิลลิเมตรนะครับกรอบเนี่ยที่ดีไซน์ออกมามันค่อนข้างที่จะดูแล้วมันแบนราบนะครับดูแล้วค่อนข้างเวลาใส่กับข้อมือเนี่ยมันจะนาบไปกับข้อมือได้อย่างลงตัวนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนี่นะครับ คือบางคนหนาๆเทอะทะเนี่ยเราทำงานแบบลุยๆเราไม่สะดวกแต่เราอยากได้นาฬิกาสายเหล็กว่ะเฮ้ย นะครับผู้ชายจะเป็นอย่างนั้น นะครับผู้ชายจะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะฮะและอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับคือหน้าปัดเป็นกระจก sapphire นะครับเคลือบด้วยแสงกันสะท้อนนะครับนี่คือ2จุดเด่นหลักๆของรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับแล้วก็มีวันที่มาให้ตัวนี้ใช้ฐาน SR916SW นะครับไม่ต้องจำใช้ระยะเวลาการใช้งานอยู่ที่ประมาณ3ปีต่อจากการนับจากวันที่เริ่มผลิตนะครับประมาณ3ปีนะฮะขนาดตัวเรือนจากซ้ายไปขวาตรงนี้อยู่ที่ 42.5 มิลลิเมตรนะครับหรือว่า 4.2 เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก117 กรัมนะครับในขณะที่ยังไม่ตัดสายออกถ้าตัดออกก็น่าจะเหลือต่ำกว่า100 กรัมแน่นอนนะครับเอาล่ะนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะฮะที่ท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยน่าจะตัดสินใจได้ว่าเฮ้ย ควรจะซื้อหรือไม่นะครับอย่างไรนะฮะสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อสินค้านะครับถ้าเกิดว่ามีร้านในใจอยู่แล้วก็ไม่ว่ากันก็ไปซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนหรือผ่านมาแล้วเห็นคลิปนี้พอดีเกิดอยากได้ขึ้นมาพอดีนะฮะก็แนะนำร้านเรานะครับนาฬิกาเห็นแล้วช็อคนะครับเป็นร้านขายนาฬิกา1ร้านด้วยเช่นกันยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนิดนึงนะฮะแอบขายของนิดนึงครับแอบขายของนิดนึง นี่ โอ้โหสวยงามครับ sapphire crystal ครับตัวนี้ EFR S107D-1A ครับจุดเด่น2จุดสวยไม่สวยตัดสินใจกันเอาเองสำหรับการรีวิวทั้งหมดในวันนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมก็คงจะไม่ได้ไม่รู้จะไปรีวิวอะไรนะครับเพราะว่านาฬิกาเป็นนาฬิกาเข็มมีรายละเอียดก็น่าจะเน้นไปในส่วนของเรื่องวัสดุซะมากกว่ายังไงข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดนะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนี้ได้เลยยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ